นี่มาบัดนี้ มาค่อนหน่อไม้ซอยข่อยเด้อพี่น้องเอฟซีเอ้ย เบิ่งแหน่ เราต้องฝานออกนำ เพราะว่าลาวเอามาแต่โคก ลาวบ่ได้ฝาน ผู้ลางคนเพิ่นเอามาแต่โคกเพิ่นก็ซอออกพร้อม ชวนกันตาดึกๆ พุ้นนะ อยากไปหาหน่อไร่ ซื้อมาก็เพิ่นว่ามันบ่แซ่บว่าซั่น เพิ่นเลยว่าไปหาเอามันจั่งกินได้สะใจดีว่าซั่น ซุปแซ่บๆ คือสิแซ่บ หอมๆ ซุปหน่อไร่ กินของโปร ฝานไว้ถ่ายากกัน แล้วปล่อยแค่เนี้ย ขาวจุ๊ เบิ่งหน่อนี่ได้เป็นหยัง ป๊าด เฮ็ดตูปุอยู่ เฮ็ดตูปุอยู่ แล้วเบิ่ง เบิ่งนะ เบิ่งพี่น้อง ซุมหน่ออ่อนๆ เนาะ เอาไปซุปแหม หน่อนางดิน เบิ่งหน่อนี่ อันที่ธิดาพรอันซออันกาบมันออก เอาไปซุป